กลับมานิวอรุณสวัสดิ์ในเช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนกันครับคุณอัญชลีพรหลังจากที่รัฐบาลหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคำถามสี่คำถามให้กับประชาชนแล้วก็บอกว่าเอาตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง คุณสามารถที่จะไปเขียนคำตอบสี่คำตอบได้เลยนะ
ก็คือเมื่อวันจันทร์เนี่ยวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว
อืม ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับมีคนร้องเรียนเข้ามาถึงผมนิดนึงบอกว่าท่านเนี่ยไปเขียนคำตอบสี่คำตอบที่สำนักงานเขตพระโขนง
โอ้โห
พระโขนงแค่นี้เอง
ใจถึงมากนะเดินไปเลย
อ่าไปคือรถตรงรถติดอะไรอย่างนี้ไม่แคร์เลยนะไปถึง เขียนแบบเต็มหน้าเลยนะ
<laughs> ค่ะ
เขียนทุกอย่างที่อยากจะเขียนอะ
เออเออเออ
แล้วก็ กำลังจะส่ง
ค่ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ ก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดนึงว่าเอ๊ะ ไอ้ที่ส่งไปเนี่ยมันไม่ต้องพับเหรอ
เออคนก็เห็นหมดเลยใช่ไหม
มันไม่ต้องใส่ซองเหรอ
แล้วก็ไม่ต้องหย่อนกล่องเหรอ
เออมันไม่ต้องหย่อนกล่องเหรอ ไม่มีครับเจ้าหน้าที่รับไปปั๊บ
เอาไปยืนอ่านกันปะ
ก็ อืมเดี๋ยวจะดำเนินการคือแกก็สงสัยสองสามประเด็นว่าหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องปิดเหรอ มันไม่มันไม่มันมันสามารถที่จะให้ใครอ่านก็ได้เหรอเพราะว่า
น่าจะเป็นความลับสักนิดนึงว่างั้นเถอะ
เขาใส่ชื่อตัวเขาอะเกิดเขาไม่พอใจรัฐบาลเขาด่าเขาเด่ออะไรขึ้นมาแล้วเกิดมีคนอยากจะเอาหน้าไปฟ้องรัฐบาลล่ะทำไงไอเชียร์คงไม่มีหรอกนะกับสอง
อืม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 
ก็คือว่าตกลงแล้วการรับไปของเจ้าหน้าที่รับไปลอยๆอย่างเงี้ยถึงมือนายกจริงไหมนายกได้อ่านจริงไหมนะครับก็ลองดูครับถ้าแก้ไขได้สำนักงานเขตหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศลองดูว่าทำยังไงก็ได้ให้มันถึงมือนายกแล้วก็ปิดลับกว่านี้
ค่ะ ค่ะนะคะภาพนี้คุณผู้ชมหรือว่าคุณต้นเองอาจจะไม่คิดว่าจะได้เห็น
อืม
บอยยูนิตี้เจ้าของธุรกิจรถนำเข้า เขาถูกยึดรถไปทั้งหมดกี่คัน
เอ่อสามสิบกว่าคัน
สามสิบกว่าคัน แล้วก็ในจำนวนนั้นก็มีรถที่ถูกระบุว่าเป็นรถที่ขโมยมา
ครับ
จากอังกฤษจะด้วยวิธีการใดก็ตาม
อืม
เขาพยายามที่จะร้องขอความเป็นธรรม
ครับ
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้เอาชาร์ตขึ้นหน้าจอให้เห็นว่าเขาบริสุทธิ์ไปร้องขอความเป็นธรรมตามหน่วยต่างๆปรากฏเมื่อวานนี้ในขณะที่กำลังไปร้องขอความเป็นธรรมโดนตำรวจกองปราบจับค่ะ
อืมคือเมื่อวานนี้คุณบอยยูนิตี้เนี่ยแกเดินทางไปที่ศาลทุจริตเอาพูดง่ายๆกันแล้วกัน
ค่ะ ไปร้องขอความเป็นธรรมนั่นแหละ
อ่าไปฟ้องเลย
อ่า
ไปฟ้อง ดี เอส ไอ
ค่ะ
ว่า
แกล้งเขา
คือดี เอสไอ อ่ะได้หมายศาลจริงไปตรวจสอบบริษัทเขาจริงสองบริษัทอ่าโอเคเขาก็ไม่ได้ติดใจตรงนี้แต่พอตรวจสอบเสร็จแล้วดันเอาเทปสีเหลืองเนี่ยปิดหน้าประตูบริษัทเขาแล้วก็เอารถมาจอดขวางไม่ให้เขาดำเนินธุรกิจก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันเกินอำนาจที่
อืม
ดี เอส ไอ ได้รับจากศาลนะ
อืม
เขาก็เลยมาร้องเอ่อเพื่อจะฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้าน
ค่ะ
ศาลก็นัดแล้วก็พิจารณาว่าจะรับประทับรับฟ้องเป็นคดีไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนก็คืออีกประมาณสิบกว่าวันเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะเดินทางมารับทราบรับทราบเรื่องของศาลนี้ด้วยตัวเองพอลงจากศาลทุจริตก็ขึ้น บี เอ็ม กลับ
คือมาร้องมาร้อง
มามาที่ศาล
ค่ะ
อ่าพอลงจากศาลก็ขึ้นรถ บี เอ็ม เพื่อจะกลับบ้าน ปรากฏว่าตามข่าวบอกมีทั้งกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์เนี่ยตามประกบ
ค่ะ
แล้วก็เอากระบะคันหนึ่งขวางหน้ารถของบอยยูนิตี้ในขณะที่อยู่ตรงถนนนครชัยศรี
แล้วก็เกิดภาพนี้ขึ้นมา
อุ้มมาเลย
ซ้ายขวาที่ล็อกแขนเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องของบอยยูนิตี้นะคะที่ห้อยตองแต่งตองแต่งทั้งหมดนั่นนะคือป้ายชื่อผมร้อยตำรวจเอก
เป็นตำรวจกองปราบ อ่า
ทรนงครับ
อ่า
ผมร้อยตำรวจตรีปราบอริครับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในหนังอะค่ะเหมือนในหนัง
แต่ไม่ได้มีคำว่าปลอมตัวมานะ
ไม่ปลอมคุณดูจากแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตซื้อมาโหลเดียวกัน
อ่า ฮะ
ร้อนเนี่ยแต่ใส่แจ็คเก็ตเหมือนกันหมดสีดำๆเนี่ย
เขาไม่ได้ซื้อโหลเดียวกันเขาได้รับแจก
มันเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าก็ต้องซื้อมาพร้อมกันนั่นแหละอ่า
ครับ อ่า
นะนี่
ก็เหมือนกับเชิญตัวมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีฉ้อโกงประชาชนที่กองบังคับการกองปราบปราม
ไม่ได้เชิญนะคะเรียกว่าล็อกค่ะ
<laughs> เพราะว่า
ถ้าถ้าเชิญนี่ก็พูดคำเดียวก็มา
คืออย่างนี้
อันนี้ล็อกค่ะ
คุณบอยเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็ตำรวจเนี่ยได้ไปขอหมายจับคุณบอยก่อนหน้าวันเมื่อวานวันเดียวคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนแล้วศาลออกหมายด้วย
ไปโกงแต่เมื่อไหร่
อุ้ยตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วคือตำรวจเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ซื้อรถของคุณบอยที่คุณบอยขายนะครับหลายคันอย่างเช่นปอร์เช่พานาเมล่าคันหนึ่งก็ประมาณสัก แปดเก้า ล้านบาท
ค่ะ
เอ่อลัมโบกินี่
อืม
คันหนึ่งก็สัก ยี่สิบสามสิบ ล้านบาท
ค่ะ
ว่ามีการซื้อรถจากคุณบอยไปเนี่ยแล้วไม่สามารถจดทะเบียนได้พูดง่ายๆรถเนี่ยผิดกฎหมาย แล้วก็มีการติดต่อสืบถามกับคุณบอยมาหลายครั้งก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้จึงไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ทางตำรวจเองก็ไปขอหมายจับมาศาลก็ออกหมายจับแล้วสามารถที่จะขอหมายจับได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกเพราะคดีนี้มีโทษเกินสามปีไง
ค่ะ
ตำรวจก็เลยเลือกวิธีการออกหมายจับพอเจอหน้าว่าคุณบอยเนี่ยมาที่ศาลอาญาคดีทุจริตออกจากศาลปั๊บก็เลยจับตามหมายจับเลยก็เอามาที่กองปราบปรามแล้วก็สืบสวนตั้ง สามสี่ ชั่วโมงนะ
อ่า
สุดท้ายไม่ให้ประกันตัวนะครับ
ก็เมื่อคืนนี้นอนคุกนะคะ
นอนคุกของกองปราบ
บอยยูนิตี้บอกว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นหมายจับคดีฉ้อโกง
อืม
สำหรับรายละเอียดไม่ทราบ
อืม
แต่ดูในรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดเมื่อปีห้าเจ็ด รถคันนี้ที่คุณว่าเนี่ยมีอะไรบ้างมีพอชแล้วก็มีพานาเม
ฮะ พอชพานาเมล่ากับลัมโบกินี่
รถคันนี้นำออกมาจากกรมศุลกากรและมีปัญหากับกรมศุลกากรอยู่เป็นปอร์เช่พานาเมราก็ตอนนั้นนะกรมศุลปล่อยให้นำรถออกมาจากแหลม จากท่าเรือแหลมฉบังขณะที่ยังไม่ได้เสียภาษี
นี่ไง
แต่พอถึงเวลาเสียภาษีกรมศุลไม่ให้ผมเสีย
ก็
ตอนเอาออกมาบอกว่ายังไม่ต้องเสียออกไปได้ แล้วหลังจากนั้นพอผมจะไปเสียก็ไม่ให้ผมเสีย
อืม
พอเกิดเรื่องก็ฟ้องร้องกันโดยยังไม่ได้เสียภาษี แล้วก็งงมากผมงงมากที่ถูกจับแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทราบมาก่อนว่ามีหมายจับส่วนตัวมองว่าตำรวจออกหมายเรียกได้แต่ไม่ได้กังวลอะไรชี้แจงได้ค่ะยินดีให้ความร่วมมือและก็เตรียมหลักทรัพย์ยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ครับ ก็เช้านี้ทางตำรวจก็จะนำตัวบอยยูนิตี้ ไปขออำนาจศาลฝากขังทันทีและจะคัดค้านการประกันตัวด้วย ทีนี้จากคำให้การของบอยยูนิตี้เนี่ยน่าสนใจตรงนี้คุณอัญชลีพรว่ารถเนี่ยทำไมถึงเอาออกจากกรมศุลทำไมถึงเอาออกจากท่าเรือโดยไม่เสียภาษีได้น่าสนใจ
ค่ะ อ่า ค่ะไปฟังเลยค่ะ
อืม
ครับฟ้องท่านอธิบดีไพศิษฐ์วงเมืองนะครับและท่านรองอธิบดีแล้วก็พวกอีกสิบคนนะครับผมครับ สิบสองคนครับรวมทั้งหมดครับผมครับผมครับ ก็ ข้อหาบุกบุกรุกครับผมครับแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวนะครับ มี โทษครับ มีปฏิบัติหน้าที่หนึ่งบุกรุกปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแจ้งความเท็จต่อศาลนะครับผมครับครับผมครับ กรณีเข้าปิดโชว์รูมครับผมครับในการอายัดรถยนต์ครับผมครับ
อันนี้ก็คือก่อนที่จะโดนรวบบอกว่ามา
อันนี้คือลงจากศาลทุจริตปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์ไง
ค่ะ
พอออกจากนี่ก็โดนจับเลยปรากฏอย่างนี้ครับหลังจากที่คุณบอยก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ กองปราบ
อือฮึ
พอตอนค่ำ น้องสาวของบอยยูนิตี้ชื่อว่านางสาวธิติพันธ์เตชะธีระศิริอายุสามสิบสองปีก็เดินทางไปเยี่ยม บอยยูนิตี้ที่กองปราบ
ค่ะ
ทำอีท่าไหนไม่รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่เวรตอนนั้นน่ะชื่อว่าพันตำรวจโทณัฐพงษ์เกิดเอี่ยมรองผู้กำกับสี่บกกองปราบเนี่ยจำได้ว่าเอ๊ะ คุณคนนี้เนี่ยมีชื่อเป็นกรรมการบริษัท เอส ที บี Auto Car จำกัดซึ่งก็ถูกศาลออกหมายจับในวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาเหมือนกัน
ออกพร้อมจับพร้อมกันหรือยังไงฮะ
ถูกความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนคดีเดียวกันกับนายบอยด้วย
เออ
ก็เลยแสดงหมายจับด้วย
แสดงว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าโดนทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่รู้เขาไม่รู้จริงๆ
เพราะว่าถ้ารู้เนี่ยบอยไม่มาศาลเมื่อวานหรอก
ถูกต้องปรากฏว่าน้องสาวถูกจับกุมไปด้วยเลยครับเมื่อคืนนี้นะครับก็อยู่ที่กองปราบเลยแล้วก็
อืม
สอบปากคำทันทีคือคดีของบอยเนี่ยน้องสาวเนี่ยถูกออกหมายจับนอกจากเป็นกรรมการแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยังเป็นคนที่ถูกอ้างว่ารับเงินค่าขายรถด้วยไง
อ่า
อ่านะฮะ
ร่วมกันฉ้อโกงอะสิ
ถูกทีนี้พอน้องสาวถูกจับ อีกไม่กี่อึดใจตอนสามทุ่ม
ค่ะ
ตำรวจก็ได้นำกำลังนะครับไปจับกุมนายยิ่งศรีอนันต์อายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นกรรมการบริษัทเดอะแกลเลอรี่ออโต้อิมพอร์ตจำกัดคุ้นๆไหมก็คือถูกตรวจค้นวันเดียวกับ
อือฮึ
เอส ที ที ถูกตรวจค้นวันเดียวกับนิชคา
ค่ะค่ะ
อ่า คือคุณยิ่งเนี่ย บอกว่าเป็นผู้บริหารบริษัท ขายรถ The Gallery Auto Import ที่นายบอยยูนิตี้เนี่ยแสดงตัวเป็นเจ้าของไงหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าไปซื้อรถจากนี่แหละแกลเลอรี่แล้ววันนั้นไปเจอบอยยูนิตี้อยู่ที่นั่นแล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าของนายยิ่งนี่ก็ถูกจับเพราะเกี่ยวพันกับนายบอยยูนิตี้ด้วย
ก็คือความจริงๆแล้วเป็นเจ้าของแต่ว่าใช้ชื่อคนอื่นมันบริษัทเดียวกันนั่นแหละนะคะแต่หลายๆที่
อืม ใช่ ฮะนะครับก็แสดงว่า เมื่อวานถูกจับทั้งหมดสามคน อืม
เมื่อวานจำได้ไหมคะว่าเราอ่านข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ตามข่าวเมื่อวานเหมือนกับนั่งกินเหล้าแต่ว่านาทีนี้คือไม่ได้กินเหล้านะนอนอยู่เฉยๆแล้วก็ปรากฏว่ามีคนเดินสายอาดอาดเข้าไปยิง
ฮะ
เสียชีวิตเลยที่ซอยปฏิพัฒน์จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
ภาพวงจรปิดเห็นเลยว่าอย่างเลือดเย็น นอนอยู่ในรถนะคะคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสุพจน์แม้นบรำอายุสามสิบปีค่ะ แล้วก็นายคนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคือว่าสงครามรัตนาคม เดินเข้าไปยิง ตำรวจจับได้เร็วมากแล้วก็ไปทำแผนทำแผนประกอบคำรับสารภาพแค่ห้านาทีเองค่ะ เรื่องของเรื่องอย่างนี้ค่ะคนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย ย่อมยอมรับนะคะว่าเป็นคนที่แอบไปตีท้ายครัวเขามาก่อนไปติดพันแฟนเขา
อ่ายอมรับใช่ไหม
ยอมรับแล้วก็อ้างว่าไม่ดูแลครอบครัวอ้างว่าคนตายเนี่ยไม่ดูแลครอบครัวผมก็เลยไปดูแลให้นะคะเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์เขาเขาบอกเลยไม่ได้วางแผนก็ยิงมันง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ
ไม่ไม่รับผิดชอบของไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
เอาเบาๆเขาตายไปแล้วเอาเอาเป็นว่า
รถลาอะไร แล้วทำไมเป็นผู้ชายทำไมถึงไม่ไปรับผิดชอบ บ้างใช่ไหม ไอ้ทองเธออะไรก็ซื้อให้สี่ห้าเส้นอะไรเงี้ยแล้วทำไมไม่ไปถ่าย การทำนี่มันชั่ววูบนะ ถ้าทำแล้วก็ว่ากันไปตามคดีนะ
ค่ะก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะแล้วก็พกอาวุธปืนไปในเมืองหรือสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ครับ
พลตำรวจโทสานิตก็บอกว่าที่เป็นการยิงกันเพราะว่าเป็นเรื่องชู้สาวอย่างที่ว่านั่นแหละรู้จักภรรยาของผู้เสียชีวิตมาประมาณปีกว่าที่ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการให้เงินให้ทองไปสี่บาทอย่างที่ว่าแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาไปจำนำแล้วก็ไม่มีการไถ่ถอนค่ะ นายสงครามให้การนะคะว่าหลังก่อเหตุได้หลบหนีนั่งรถประจำทางสายหกสิบสามไปลงย่านงามวงวาน แต่ภายหลังกลับใจนั่งรถกลับมาที่ห้องเช่าที่ซอยปฏิพัฒน์สิบเจ็ด ก็อยู่ใกล้กันเนี่ยคุณ
อ้าว
เออ
วกกลับมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
คือคนตายเนี่ยอยู่ซอยปฏิพัฒน์ยี่สิบเอ็ด คนนี้เช่าห้องอยู่ที่ซอยปฏิพัฒน์สิบเจ็ด แล้วก็ถูกตำรวจจับกุมคือตำรวจไม่ได้สงสัยเลยก็คือชาวบ้านคือพอผู้ชายคนนั้นโดนยิงปุ๊บชาวบ้านบอกเลยว่าอิตาเนี่ยมาติดพันเมียเขานะฮะ
เออ
เกิดจากความไม่พอใจผู้ตายที่ว่านั่นแหละ ประวัติก็เคยเป็นลูกจ้างอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเกษียณมานานแล้วปืนซื้อมาจากไหน
ฮะ
ซื้อมาจากโรงรับจำนำซื้อมาสองปีแล้ว
อืม
แกก็เก็บเงินเก็บทองนะไปซื้อทอง
เออ
แจกผู้หญิงจนเป็นเรื่องเนี่ยค่ะ
นะ ครับอ่ะอีกคดีหนึ่งซึ่งสุดท้ายพอคลี่คลายออกมาแล้วนี่
ค่ะ
ขอโทษนะครับมันมันเศร้ากับสังคมจริงๆนั่นก็คือคดีเด็กหญิงที่ถูก
เศร้ามาก ทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วไปถ่วงน้ำ
แล้วก็ไปถ่วงน้ำนะฮะปรากฏว่าผู้ที่กระทำการแบบเหมือนไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเป็นคุณแม่แท้ๆเป็นแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยง
ค่ะแม่ชื่อนางสาวสุภาพรนนทราอายุสามสิบเอ็ดเองค่ะ
นะครับ อืม
พ่อวจรันทศสวรรค์อายุสามสิบห้าปี
ฮะ
แล้วก็ไปจับได้เด็กคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงพรทิพย์กุลนานันท์ค่ะอายุสิบปีนะคะ
อืมนะ
อายุสิบปีแกอาจจะดูเป็นสาวละค่ะ
ครับ <coughs> อืม
แล้วก็อาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ในห้องเช่าที่ว่านี่แหละ
ครับก็คือ
ตำรวจไปจับมาได้
ตำรวจจับมาเพราะว่าระหว่างสองคนเนี้ยกำลังเอาลูกคนเล็กที่ที่ที่เป็นลูกตัวเองอะนะ
ค่ะ
ไปฝากญาติที่สระบุรีแล้วก็จะหนีต่อก็เลยจับกุมตัวได้ให้การรับสารภาพแบบน่าชื่นตาบานเลยครับบอกว่าเอาตัวลูกสาวคนโตเนี่ยมาจากบ้านญาติแล้วก็มาอยู่ตั้งแต่ สองสาม เดือนก่อนตอนปิดเทอม แล้วก็เริ่มทุบตีตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมา โดยที่แม่นี่แหละเป็นคนที่ทุบตีบ่อยกว่าเขา วันเกิดเหตุเนี่ยก็ตีจน
บวม
หน้าบวมกินข้าวไม่ได้พอตอนเย็นกลับมาจากทำงานก็เห็นว่าลูก
กินข้าวไม่ได้ ตาย
เสียชีวิตไปแล้วก็เลยสองคนกับพ่อเลี้ยงผัวใหม่นี่แหละ เอาศพลูกห่อผ้านวมขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ท่าน้ำหาหงหาหินอะไรมาผูกขาลูกทวงแล้วก็โยนลงไปในคลอง
ค่ะ
แล้วที่เพื่อนบ้านบอกว่าเคยมีการเห็นว่าพ่อกระทำชำเราลูก ตรงนี้เรามีข้อมูลไหมคะ
ไม่มีไม่มีผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับว่า มีมีการผ่านทางการทำเรา นะครับ
คือผลหมายถึงว่าผลยังไม่ออกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฮะผลยังไม่ออกนะฮะ
แล้วได้มีการสอบสอบปากคำของพ่อเลี้ยงไหมคะในประเด็นประเด็นนี้ว่าแบบได้มีการกระทำชำเราลูกเลี้ยงหรือเปล่า
สอบนะแต่เขายังไม่รับนะครับนะฮะ
ตอนนี้พ่อเลี้ยงให้การสารภาพว่ายังไงบ้างฮะ
ว่าเคยทุบตีบ้างบางส่วนแล้วก็ช่วยกันห่อศพแล้วนำมาทิ้ง
ที่ที่เขาบอกไม่ตั้งใจฆ่านี่เขาคือทุบตีแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเด็กเสียชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ข้อหา
ใช่ใช่ออกไปอย่างนี้อยู่นะครับ
ละครไม้เปิด
ข้อหาที่เราจะแจ้งได้นะตอนนี้มีอะไรบ้างคะที่เรา
คือตอนนี้ก็ฆ่าฆ่าผู้อื่นนะฮะ
โดยเจตนา
โดยเจตนานะครับแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้น นะครับ
ค่ะก็คือที่สงสัยกันอยู่ก็คือว่าไอ้ทุบตีเนี่ยใช่แต่ก่อนจะทุบตีเนี่ยเด็กแค่โกหกกวนใจแม่หรือว่ามีการกระทำชำเราด้วยที่จับได้นี่คือเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นเจ้าของห้องเช่านั่นแหละ
อืม ฮะ
เป็นคนบอกว่าฉันเห็น
ชี้เป้า อืม
ค่ะ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของซิมที่จับได้ที่แก๊งกดไลค์นะครับแก๊งคนจีนเนี่ยสรุปตรวจสอบออกไปแล้ว ส สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ซิมโทรศัพท์
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเครื่องเป็น iPhone ล้วนๆแต่เป็น iPhone รุ่นเอาละไม่ได้ทันสมัยมากปัญหาก็คือว่าซิมทั้งหมดเนี่ยมันมีการซื้อขายแจกจ่ายกันอย่างไรคุณอัญชลีพร
ค่ะ
ก็อย่างที่บอก สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นี่กระจายไปสามค่ายใหญ่เลยนะค่ายละแสนต้นๆเท่าๆกันเลย
อ่าฮะ
ใกล้เคียงกันมากนะครับ คุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบว่าซิมโทรศัพท์ที่ตรวจพบนั้นมีการลงทะเบียนใช้งานถูกต้องหรือไม่แล้วจะเชิญผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งสามค่ายมาให้ข้อเท็จจริงตรงเนี้ยมันคาใจมากๆคนธรรมดาจะซื้อซิมสักอันนี่ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนอีกทำไมกลุ่มนี้มีตั้ง
ค่ะ
สามแสนกว่าซิมโดยที่มันมายังไงอ่ะมันใช้ชื่อใคร
คุณนั่นแหละวงการแบบนี้คุณต้องรู้คุณอธิบายเลยดีกว่า
คือตอนนี้มีการตั้งข้อสงสัยอย่างนี้ว่าเอ๊ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าคุณต้องรู้
การขายซิมล็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดบริษัทผู้ให้บริการอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะเขาตั้งข้อสงสัยถ้าบริษัทผู้ให้บริการเนี่ยดำเนินการถูกต้องมันต้องมีบัตรประชาชนเป็นแสนแสนไปเลยแต่ถ้ามีใครแอบรู้เห็นเป็นใจขายทั้งล็อตออกมาโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนเพราะทุกนิดทุกธุรกรรมที่ซิมพวกนี้เอาไปใช้เงินมันก็จะกลับเข้าไปสู่บริษัทไง
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อย่างนี้ได้ไหมสมมุติดิฉันเปิดร้านค้าโทรศัพท์
อืม อืม
ดิฉันเปิดร้านขายโทรศัพท์
อืม
แล้วดิฉันก็ขายซิมด้วย
อืม
ดิฉันบอกดิฉันจะเปิดร้านดิฉันขอซื้อ
เป็นแสนซิมลำบากมาก
ก็ดิฉันก็ดิฉันขายเก่งอ่ะดิฉัน จะมีสาขาทั่วประเทศอ่ะดิฉันขอซื้อแสนเบอร์อ่ะ
ก็
ดิฉันจะเปิดร้านหมื่นร้านทั่วประเทศได้ไหม
ได้ถ้าคุณถามว่าเป็นไปได้ไหมได้
ซื้อแบบเอาไปขายต่อมันก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนไง
อ่า อ่ามันก็ได้แต่ถ้าถามว่าเชื่อไหมมันก็จะคำถามเดียวกับว่าคุณเชื่อไหมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง
เชื่อค่ะ
เอออ่าถ้างั้นคุณเชื่อคุณก็เชื่อสมมุติฐานนี้ได้ อย่างนั้นคุณถากรตันทสิทธิ์ก็พยายามตรวจสอบมาก็แล้วกันคือเขาคาใจอยู่แค่นี้ส่วนตัวของผู้ที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ทำธุรกิจอะไรนั่นก็บ้านเมืองเขาไปจัดการเอา
และที่หนักไปกว่านั้นต้องดูด้วยนะคะว่าไอ้ที่ไปกดไลค์อ่ะกดไลค์อะไรบ้าง <laughs> เช็คสุ่มดูให้ดี
ฮะ
ว่าแสนซิมเนี่ยใช้หมดหรือยัง
ฮะ
แล้วเคยไปโผล่ในเว็บของนักการเมืองไหมเว็บความมั่นคงไหม <laughs> มันแน่หรือว่าเพียงแค่ขายของเท่านั้น
นี่บางสำนักข่าวนะเขาบอกว่าเป็นต่างประเทศอะอย่างกัมพูชาใกล้บ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
มีขบวนการนี้เหมือนกันนะ
อือฮึ
แล้วไปกดไลค์ให้นักการเมืองนะปรากฏว่าเขาพิสูจน์ได้นะว่านักการเมืองคนนั้นนะขอโทษดังมากเลยเราไม่พูดถึงกันแล้วกัน ได้รับการกดไลค์จากคนกัมพูชาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาจากฟิลิปปินส์มาจากอินโดมาจากจีนที่เป็นขบวนการนี้ทั้งนั้นเลยก็ไปดูกันกันแล้วกันนะครับ
นอกจากนั้น ค่ะค่ะ
อ่ะ
เรื่องเศร้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ที่เด็กม ห้ามีข่าวว่าไป
เออนะ
ถูกจับได้ว่าขโมยเงินเพื่อน สองพัน แต่กระบวนการในโรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เด็กตัดสินใจกระโดดตึกนะคะแม่เนี่ยตอนแรกก็ติดใจว่าโรงเรียนไปประจานลูกเขาหรือเปล่าข่าวล่าสุดค่ะบอกว่าทางครอบครัว ก็ปรึกษากันในภายในครอบครัวเรียบร้อยแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะทำใจกับเรื่องนี้ก็แล้วกัน
ฮะ
ยุติการดำเนินคดีกับโรงเรียนในทุกๆเรื่องไม่อยากให้เรื่องบานปลายอีกต่อไป แล้วก็ยอมรับว่าบุตรชายผิดด้วยในเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องการให้ครูฝ่ายปกครองทั้งสองคนที่เป็นคนสอบสวนมาพูดคุยกันค่ะเพราะอยากรู้ว่าพูดอะไรบ้างถึงทำให้ลูกเขาเนี่ย ฆ่าตัวตาย
อืม
เด็กๆในโรงเรียนเนี่ยบอกว่ามีการพูดที่หน้าหน้าเสาธงอะนะ
ครับ
ที่ทำให้คนในโรงเรียนเนี่ยรู้ว่าหนึ่งมันมีเงินหายสองมันมีกล้องวงจรปิดจับได้และเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
ไม่ได้บอกชื่อก็จริง
ฮะ
แล้วเด็กในโรงเรียนก็รู้ว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้ถูกครูเรียกไปพบ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วก่อนจะโดดเนี่ยนะส่งแมสเสจเข้าเครื่องเพื่อน
แต่แม่ก็บอกให้ น้องชายน้องชายบอกน้องชายว่า
บอกว่ารักนะ แล้วก็
ขับรถเลย
ขอเป็นเพื่อน
น้องป่วยเข้าโรงพยาบาลด่วน
ตลอดไปอะค่ะ
ครับ
มันเจ็บปวดนะ
พอกลับรถตรงตะพงเสร็จน้องชายก็บอกว่า
ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ถ้า
เจ๊โทรถามครูซิว่าน้องเป็นอะไร
ทุกฝ่ายได้บทเรียนหมดแล้วครับ มาเรื่องทั่วไปนิดนึงเขามี Facebook ของคนที่ชื่อคุณเพียงขวัญเขาบอกว่าตอนนี้มีอีกแล้วแก๊งต้มตุ๋นออกมาอีกแล้วเสนอขายเก้าอี้อะไรนะพลังไฟฟ้า
ค่ะ
รักษาโรคนู้นโรคนี้ได้เต็มไปหมดเลยใครมานั่งก็รักษาโรคได้หมดแล้วที่สำคัญที่สุดมาเอา ภาพของนายกรัฐมนตรีภาพของคุณหญิงหมอพรทิพย์มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ขอดูหน่อยค่ะ
เขาบอกกันเลยนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้เก้าอี้พวกนี้มันไม่เคยมีคุณสมบัติรักษาได้อย่างที่ว่านะครับก่อนหน้านี้สาธารณสุขหรือว่าใครก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยบอกแล้วว่ามันไม่เคยมีคุณสมบัติรักษาได้ก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเมื่อกี้เป็นภาพของคุณหญิงพรทิพย์
ไปเอาภาพตอนไหน ก็คือเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์เขาชื่อว่าเก้าอี้ไฟฟ้าสถิตเมดิก
ฮะ
เก้าพัน ค่ะ
อืม
แล้วก็คาดว่าเอ๊ะแล้วทำไมไปมีภาพอันนี้ไม่ใช่เก้าอี้ไฟฟ้าฮะที่นั่งกันอยู่อะ
เออไม่ใช่อันนี้เก้าอี้พลาสติก
อ๋อเหรอ
อุ้ยแต่จริงๆชื่อมันเก้าอี้ไฟฟ้าก็ไม่น่านั่งแล้วนะคุณ
เป็น อ๋อเครื่องอยู่ที่เท้านั่งบนเก้าอี้พลาสติกแล้วก็ไอ้กระแสไฟฟ้าสถิตเนี่ยอยู่ที่พื้น
อ๋อ อ๋ออืมอืม
นะคะ โดย เอ่อน่าจะเป็นภาพน่าจะเป็นภาพที่เวลาเขาไปออกบูธอะไรสักที่หนึ่งนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่านำภาพมาใช้ในการโฆษณา
เออ
แล้วก็ก่อนหน้านี้อย.เคยเตือนมาคือ คืออย่างนี้ค่ะ เก้าอี้อะไรทำนองเนี้ย
อืม
ไม่สามารถจะเคลมได้ว่ารักษาโรคนู้นโรคนี้โรคนั้น
อืมอืม
เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องที่อยู่ที่เท้านั่งเก้าอี้แล้วเอาเท้าพาดที่เครื่องเนี่ย
ฮะ ครับ
มันเป็นเตียงคุณต้นจำได้ไหม
ฮะ
เตียงราคาหลายหมื่น
เตียงไฟฟ้าอะไรนั่นน่ะ
ทีนี้เวลาซื้อเตียงไปหลายหมื่นปุ๊บมันก็ไม่เหลือเงินไปหาหมอแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเชื่อคำโฆษณาว่าเตียงทำให้หายได้ก็เลยหยุดรักษาอย่างอื่นเลย
ครับ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
อืม
จริงๆแล้วของหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวช่วย
ครับ
เท่านั้นแต่มันไม่ได้รักษา ให้หายแต่เวลาพอราคาสูงคนก็ไปโฆษณาโอเวอร์อะค่ะ
ฮะ
พอเวอร์ปุ๊บคนก็เลยหยุดทำอย่างอื่นมันก็เลยเสียชีวิตในกรณีแบบนี้ก็ก็เช่นเดียวกันนะนะคะ
ฮะ
เรื่องของกระแสไฟฟ้าก็ไปกระตุ้นมันไม่ถึงขนาดหายหรอก
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ได้ตำแหน่งกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ